สวัสดีค่ะ กระต่ายนะคะ จากเพจสยามนิสสันกรุงไทยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นิสสันกรุงไทยรามอินทรากมสี่ค่ะต่ายได้รับภารกิจในการนำรถ test drive นะคะ ไปให้ลูกค้า test drive ถึงที่หน้าบ้านนะคะ เนื่องด้วยจากสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่สะดวกขึ้นมา test drive ที่โชว์รูมนะคะ เราก็มีบริการนำรถ test drive ไปให้ลูกค้าได้ test drive ถึงหน้าบ้านค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่นัดหมายกับเพจนะคะ ในการที่จะ test drive นะคะ เรามี test drive ในรัศมีที่ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดนัดพบกับลูกค้าแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไป test drive กันเลยค่ะ ค่ะลูกค้า ค่ะ
อ้อ
ค่ะ ลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่อนข้างรู้สึกประทับใจค่ะกับการบริการในครั้งนี้นะคะนิสสันกรุงไทยคือบริการได้ดีมากจริงๆค่ะขวัญอยากจะปรึกษาในเรื่องของแคมเปญต่อด้วยนะคะต้องรบกวนคุณต่ายนิดนึงแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มีบริการนะคะ จองนอกสถานที่ในเรื่องของแคมเปญ ถ้าคุณขวัญนะคะสนใจในแคมเปญของเราก็สามารถจองได้เลยค่ะ
อ๋อดีเลยค่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ จองเข้ามาในเพจนะคะ สยามนิสสันกรุงไทยค่ะ สามารถจองเข้ามาได้ที่นี่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกระต่ายขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้านะคะ